พูดให้ถูกวิธีชีวิตเราจะแฮปปี้ขึ้นเยอะ คำพูดของเรามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ดีขึ้นนะคะเราสามารถทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ด้วย 5 สิ่งที่ควรพูดตาม PRvariety มาทางนี้เลยค่ะ 1. พูดเป้าหมายของชีวิต อย่าปล่อยให้เป้าหมายของชีวิตของเราเป็นเพียงความคิดที่ซ่อนอยู่ในใจมีแค่เราคนเดียวเท่านั้นที่รู้พูดเป้าหมายในชีวิตของเราออกมาค่ะไม่ว่าเราจะมีฝันอย่างไรมีแพลนอย่างไรในอนาคตไม่ต้องกลัวว่าใครจะหาว่าเราโม้หรือฝันเฟื่องเพราะการป่าวประกาศให้โลกรู้ความฝันของเรานั้นเป็นหนึ่งในวิธีการบังคับให้ตัวเราลงมือทำตามความฝันค่ะ 2. พูดปลุกพลังใจให้กับตัวเอง ทุกครั้งที่รู้สึกท้อแท้หมดหวังหมดไฟไม่ต้องรอคำพูดปลุกใจหรือคำคมโดนๆจากที่ไหนเลยนะคะ ตัวคุณนั่นแหละค่ะ คือคนที่จะสามารถพูดปลุกพลังให้กับตัวเองได้ดีที่สุดแม้คุณกำลังเผชิญกับวิกฤตในชีวิตขนาดไหนขอให้ลองพยายามมองหาข้อดีของสถานการณ์ต่างๆเข้าไว้เพราะถ้าคุณสามารถมองโลกแง่ดีแบบนั้นได้คุณจะมีความสุขค่ะ 3. พูดในแง่บวกการพูดแต่เรื่องราวลบๆร้ายๆทุกวันเนี่ยไม่ได้ช่วยให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะเพราะนั่นเท่ากับคุณกำลังตอกย้ำสิ่งร้ายๆให้กับตัวเองและรอดูเถอะค่ะว่าเรื่องราวร้ายๆที่คุณพูดนั้นจะกลายเป็นจริงขึ้นมาสักวันเช่นคุณมักจะบอกใครๆเสมอว่าคุณมันห่วยแตกทำอะไรก็ไม่โดดเด่นสู้ใครก็ไม่ได้รอดูได้เลยสักวันหนึ่งคุณก็จะได้เป็นคนห่วยแตกและขี้แพ้จริงๆ 4. รู้จักพูดคำว่าไม่ให้เป็นด้วยค่ะ จริงอยู่ค่ะว่าเมื่อได้รับโอกาสมาก็ต้องรีบคว้าเอาไว้แต่คนประสบความสำเร็จมักรู้ว่าสิ่งไหนไม่สำคัญและไม่จำเป็นต่อชีวิตรู้ว่าสิ่งไหนเป็นภาระหน้าที่ที่เกินกว่าจะทำไหวรู้ว่าสิ่งไหนเป็นความคาดหวังอันยิ่งใหญ่ของคนอื่นที่ไม่ควรแบกรับเอาไว้ฉะนั้นรู้จักปฏิเสธให้เป็นนะคะ 5. พูดขอบคุณให้ติดปาก ความรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งดีๆที่คุณได้รับจากคนรอบข้างมันคือพลังบวกที่คุณสามารถส่งต่อไปสู่ผู้อื่นได้อย่างง่ายๆค่ะและคำพูดที่ทรงพลังที่สุดให้คุณลองหัดพูดคำว่าขอบคุณให้ติดปากและหัดพูดกับคนอื่นให้ได้ทุกโอกาสแม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือในสถานการณ์ที่บุคคลนั้นไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ยินคำขอบคุณจากคุณเชื่อไหมคะว่าการกล่าวขอบคุณนอกจากจะทำให้คุณเป็นที่รักและที่เคารพของคนรอบข้างแล้วคุณเองนั่นแหละค่ะจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นด้วย ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ